ราศีเมถุน ด้านการงานของชาวราศีเมถุน อาจจะรู้สึกโดนกดดันจากคนรอบข้างหรือหัวหน้างาน เพราะทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตาไปหมด ทำใจให้ไม่คิดกับเรื่องเหล่านั้นค่ะ มองในความปรารถนาดีที่ตัวเราตั้งใจ หากใครไม่เห็นความดีของเราแต่เราเห็นก็เพียงพอแล้วค่ะ ด้านการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณอาจมีเหตุให้ต้องใช้ในเรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เพราะตัวคุณเองเป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ได้เงินมาก็ใช้หมด หากเป็นไปได้ก็ลองเปลี่ยนวิธีเก็บทรัพย์สินใหม่ค่ะ โดยการเริ่มเก็บเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์แทน ด้านความรัก ความรักก็มีทั้งขมและหวาน อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเป็นแบบไหนค่ะ หากคนโสดที่คิดอยากจะมีความรักที่เพอร์เฟกต์เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าความสุขที่มาจากความรักไม่ได้จีรังเสมอไป ขอให้คุณใช้สติในการตัดสินใจค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 094-354-5445